สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสด้วยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลวัสลีนนะคะ ในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใส ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่ 1 ช้อนชาหรือกาวตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นกลีเซอรีนนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใช้เป็น Baby Oil Johnson หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันตัวไหนก็ได้เลยนะคะ ที่สามารถมาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ซึ่งในกลีเซอรีนเนี่ยนะคะ ทุกคนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ เราจะใช้กลีเซอรีนเพื่อที่จะไปละลาย เจลวัสลีนนะคะ อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคน2ตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะ เพราะว่าวัสลีนเขาจะค่อนข้างหนืดนะคะ ทุกคนให้เราผสมให้เขาละลายสักนิดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะ ทุกคน ถ้าอยากให้เหลวกว่านี้เราสามารถเพิ่มกลีเซอรีนลงไปได้เลยนะคะ กลีเซอรีนหาซื้อได้ตามร้านขายยาเลยนะคะ จะมีเป็นบางร้านนะคะ ทุกคนหรือสั่งในเว็บไซต์ Amazon นะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นกาแฟนะคะ ใครจะใช้เป็นกาแฟ 3 in 1 ได้เลยนะคะ จะใช้เป็นกาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟเขาจะมีสารคาเฟอีนนะคะเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนสูตรนี้นะคะ ผสมให้เขาเข้ากันสักนิดนึงนะคะ ทุกคนให้กาแฟเขาละลายสักนิดนะคะ ทำได้ทั้ง 3-4 ครั้งเลยนะคะ ทุกคน หรือจะทำทุกวันก็ยังได้เลยนะคะ ทุกคนสูตรนี้บอกเลยผิวนุ่มมากๆเลยนะคะ ผิวเนี้ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเราผสมกันออกมาแล้วเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้าอยากได้เหลวให้เราเติมกลีเซอรีนหรือน้ำมันลงไปอีกนะคะ สูตรนี้นะคะทุกคนแปรงไม่เหมาะนะคะ นอกจากหลังช้อนกับมือเท่านั้นนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาเป็นเจลวัสลีนนะคะ ให้เราใช้หลังช้อนหรือใช้มืออย่างนี้นะคะ ทุกคน ให้เรานวดนวดเบาๆแบบนี้นะคะ ถ้ากาแฟยังไม่ละลายเราอย่าขัดแรงนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาจะบาดผิวเรานะคะ ให้ขัดเบาๆนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าผิวใสผิวนุ่มมากๆเลยนะคะ ให้เราขัดขัดนวดนวดวนๆแบบนี้เลยนะคะ 3-5 นาทีนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลาได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ